บทที่ 5 การรักษาด้วยจิตในยุคปัจจุบัน คำถามเกี่ยวกับการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ เป็นคำถามที่เกิดขึ้นตลอดเวลาในทุกยุคทุกสมัย อะไรได้ผลต้องทำอย่างไรถึงจะรักษาโรคนี้ได้ เช่นเดียวกับคำถามเกี่ยวกับการรักษาด้วยจิตที่เกิดขึ้นในทุกยุคทุกสมัยเช่นกัน แต่อาจแตกต่างออกไปเล็กน้อย ทำไมถึงได้ผล เคล็ดลับคืออะไร พลังในการรักษามีจริงหรือไม่ อะไรคือใช้จิตในการรักษาคำตอบที่ชัดเจนและแม่นยำที่สุดคือจิตใต้สำนึก พลังในการรักษาคือพลังของจิตใต้สำนึกที่อยู่ในจิตของแต่ละคน และการเปลี่ยนแปลงความเชื่อบางอย่างที่อยู่ในใจของคนป่วย คือตัวกระตุ้นที่ทำให้พลังรักษานี้ทำงาน ไม่มีใครบนโลกสามารถรักษาคนไข้ได้ ไม่ว่าจะเป็นหมอ นักวิทยาศาสตร์ ผู้มีพลังจิต หรือผู้ผลิตยา จริงอยู่ที่ประโยคข้างบนอาจทำให้ใครต่อใครไม่พอใจ แต่มีคำกล่าวโบราณบอกว่าหมอมีหน้าที่ตกแต่งแผลเท่านั้น ส่วนหน้าที่รักษาเป็นหน้าที่ของพระเจ้า โดยคำว่าพระเจ้าในที่นี้อาจแทนได้ด้วยธรรมชาติ ชีวิต จิต ปัญญาสร้างสรรค์ จักรวาล หรือจิตใต้สำนึก นักจิตบำบัดไม่ได้รักษาอาการทางจิตของคนป่วย หน้าที่ของนักจิตบำบัดคือการนำเอาตะกอนหรือสิ่งที่ติดอยู่ในใจของคนไข้ออก เพื่อให้พลังการรักษาที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคนไข้ทำงาน ศัลยแพทย์ไม่ได้รักษาอาการเจ็บป่วยของคนไข้ด้วยการผ่าตัด หน้าที่ของศัลยแพทย์คือนำเอาสิ่งที่ขัดขวางพลังการรักษาที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคนไข้ออก การนำเอาตะกอนหรือสิ่งที่ขัดขวางการทำงานของพลังรักษาไม่ว่าจะเป็นทางจิต ทางอารมณ์ หรือทางกายออกมีอยู่หลายต่อหลายวิธี แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นมีจุดประสงค์เดียวคือเพื่อเปิดทางให้พลังมหัศจรรย์แห่งการรักษาที่อยู่ในจิตใต้สำนึกทำงานได้อย่างราบรื่น พลังนี้เป็นของมนุษย์ทุกคนโดยไม่เกี่ยงเชื้อชาติศาสนาสีผิวหรืออุปนิสัย คุณไม่จำเป็นต้องนับถือศาสนาไหนหรือเข้ากลุ่มไหนหรือเป็นสาวกของกูรูคนไหนเป็นพิเศษ เพื่อที่จะใช้พลังรักษาตรงนี้ได้ จิตใต้สำนึกจะรักษาบาดแผลของคุณต่อให้คุณออกมาประกาศตัวว่าเป็นพวกนอกรีตหรือไร้ศาสนาก็ตาม ขั้นตอนในการรักษาทางจิตสมัยใหม่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความจริงที่ว่าปัญญาและพลังของจิตใต้สำนึกจะตอบสนองตามระดับของความศรัทธา เพื่อเป็นการพิสูจน์น้ำหนักของประโยคที่ผมพูดข้างบน นักวิทยาศาสตร์ทางจิตสมัยใหม่รวมไปถึงหมอ นักจิตวิทยา และนักจิตบำบัดที่ผมรู้จัก จะเข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าหรือห้องมืดๆ จากนั้นปิดประตู พวกเขาทำเช่นนั้นเพื่อให้จิตนิ่ง ผ่อนคลาย ปล่อยวางทุกสิ่ง จากนั้นพวกเขาจะคิดถึงพลังการรักษาที่ไม่สิ้นสุดที่อยู่ในตัวของพวกเขาเอง พวกเขาจะปิดทุกช่องทางไม่ยอมให้สิ่งรบกวนภายนอกเข้ามาวุ่นวายได้ จากนั้นพวกเขาจะส่งคำขอหรือความปรารถนาเข้าไปยังจิตใต้สำนึก โดยที่รู้ว่าปัญญาที่อยู่ในนั้นจะตอบรับคำขอที่ชัดเจนและเจาะจงของเขา สิ่งสำคัญที่สุดในกระบวนการนี้คือการจินตนาการถึงผลลัพธ์สุดท้ายที่คุณต้องการ จากนั้นให้รู้สึกราวกับว่ามันเป็นจริงเรียบร้อยแล้ว จากนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจิตใต้สำนึกที่จะทำทุกอย่างตามที่คุณขอ และนี่คือความหมายที่แท้จริงของคำกล่าวที่ว่า จงเชื่อว่าคุณได้รับแล้ว และคุณจะได้รับมัน